เปิด 5 สาวดาราคนดังในวงการบันเทิงให้กำเนิดทายาทหมื่นล้านปีมะโรง เรียกได้ว่าเกิดมาก็เพรียบพร้อมสุดๆ เป็นถึงทายาทระดับมหาเศรษฐีบุญพาวาสนาส่งจริงๆ ได้เกิดมาสุขสบายตั้งแต่เด็กๆ จะมีใครกันบ้างนั้นเราไปรับชมกันได้เลย คนที่ 5 แคทซอนญ่า คุณแม่สาวสวยนางเอกช่อง 7 ที่เป็นหนึ่งในสาวสวยที่ทำให้หลายๆคนอิจฉาไม่น้อย เพราะชีวิตของสาวแคทก็เหมือนนางเอกที่เพรียบพร้อมในละครไม่มีผิด มีความลักชูสุดๆ เพราะนอกจากจะสวยแล้วเจ้าตัวก็ยังรวยมาก แถมยังมีสามีเป็นถึงนักธุรกิจระดับต้นๆ ซึ่งพอหลังจากที่เข้าพิธีวิวาห์สุดหรูหราอลังการ สินสอดใหญ่โตสมฐานะ ก็ได้ประกาศข่าวดีตามมาติดๆว่ากำลังตั้งทายาทคนแรก จนในที่สุดก็ได้เผยโฉมหน้าลูกสาวสุดน่ารักอย่างน้องดาริน ที่ได้เกิดมาในครอบครัวที่เพียบพร้อม แถมหลายคนที่ได้เห็นแล้ว ต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าสวยเครื่องหน้าชัด ออร่านางเอกออกมาตั้งแต่เด็กเลย ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็สมเป็นทายาทเศรษฐีตระกูลสิงหะจริงๆ คนที่ 4 วีมาติกา ถัดมาที่คุณแม่สาวสวยสะใภ้หมื่นล้าน หลังจากที่ได้ให้กำเนิดทายาทคนแรกหมื่นล้านอย่างน้องวินเซนต์ที่ปัจจุบันตอนนี้ก็กำลังเข้าสู่วัย 3 ขวบแล้ว ก่อนที่จะประกาศข่าวดีต่อมาในปีมะโรง ซึ่งนั่นก็คือได้ตั้งทายาทคนที่ 2 แถมยังอุ้มท้องเฉลยแล้วว่าได้ลูกสาวสมใจ จนปัจจุบันบีมาติกาก็ได้ให้กำเนิดลูกสาวทายาทตระกูลจุลางกูลพร้อมกับตั้งชื่อสุดแสนจะน่ารักด้วยว่าน้องวีโอล่า คนที่ 3 นนนี่ณัชชา ควงเจ้าบ่าวแอคมี่วรวัฒน์นักลงทุนนักธุรกิจหมื่นล้านเข้าสู่ประตูวิวาห์ไปเมื่อปี 2566 ก่อนต่อมาก็ได้เปิดเผยข่าวดีสุดเซอร์ไพรส์รับปีมะโรง ด้วยการอวดรูปภาพอัลตราซาวด์ลูกน้อย จนปัจจุบันปีมะโรงปีนี้ นนนี่ก็ได้ให้กำเนิดทายาทหมื่นล้านเป็นคู่ฝาแฝดชายหญิงสุด cute โดยที่ผู้หญิงชื่อน้องออโรราและผู้ชายชื่อน้องอีลิสงานนี้คุณพ่อมือใหม่อย่างแอคบี้ก็ฉลองข่าวดีต้อนรับแฝดน้อยเข้าสู่จักรวาลคริปโต ด้วยการโอนเงินดิจิตอลให้กับ2ลูกแฝดตัวน้อยเป็นเลข 7 หลัก รวมๆแล้วมูลค่าคิดเป็นเงินไทยก็ตีไปกว่า 15 ล้านบาทเลยทีเดียว คนที่ 2 แอรินยุตทัศน์นักแสดงสาวสวยสะใภ้หมื่นล้านเบญจรงกุล หลังจากที่เข้าพิธีวิวาห์ก็ได้ประกาศข่าวดีว่ากำลังตั้งท้องทายาทหมื่นล้านคนแรก หลังจากที่พยายามกันมาหลายปี จนในที่สุดก็ได้ให้กำเนิดน้องอคิน ลูกชายทายาทตระกูลเจ้าสัวเบญจรงกุล เรียกได้ว่าตั้งแต่ลืมตาดูโลกน้องอคินก็น่ารักน่าเอ็นดูจนคุณพ่อออกอาการเหินลูกชายแบบสุดๆ คนที่ 1 ซิริต้าเจนเซ่นสะใภ้หมื่นล้านเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิง ที่หลังจากได้ให้กำเนิดทายาทคนแรกอย่างน้องกวิน ที่นับวันยิ่งโตก็ยิ่งหล่อตามรอยคุณพ่ออย่างไฮโซกรณรงค์เดชแบบสุดๆ แถมยังได้ประกาศข่าวดีในเวลาต่อมา ซึ่งนั่นก็คือการตั้งท้องทายาทหมื่นล้านคนที่ 2 และก็ยังได้ลูกสาวสมใจอยากบอกเลยว่าออร่าคนท้องลูกสาวนี่สวยขนาดนี้เลยจริงๆพอนับวันคุณแม่ก็ยิ่งสวยวันสวยคืน โดยที่ซิริต้าเจนเซ่นก็จะมีกำหนดคลอดปลายปีนี้นี่ขนาดยังไม่เห็นหน้าค่าตาแต่เดาได้ว่าทายาทลูกสาวคนนี้ต้องสวยเหมือนคุณแม่อย่างแน่นอน